ขอกราบอภิวาทนมัสการ ขอโอกาสพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า พรหมเทพเทวดานางฟ้า เทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ ผู้คุมกฎผู้คุมกรรม ต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสาร ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลาย ตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ กล่าวกระผมกับพ่อพราหมณ์ขอรับ ขอมารายงานตัวกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ก็ อัดคลิป ในช่วงก่อนรุ่งสางประมาณตี 4นะครับขอบพระคุณเพื่อนๆอย่างมากๆท่านที่กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง โดยเฉพาะท่านผู้ที่กดติดตามก็ขอให้กิจการงานการดำรงชีวิต การทำมาหากินทุกประการจงเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขมากๆขอขอบพระคุณทุกกำลังสนับสนุน ที่เมตตา มาลงโฆษณา YouTube ช่องพ่อพราหมณ์ ทุกห้างร้านแบรนด์ก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรือง อย่างมากๆขายง่ายขายดีขายคล่องขายสะดวกขายสบายขายมั่งขายมี ประสบความสำเร็จดังเป้าหมายที่ตั้งใจวางไว้ทุกประการนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆพูดคุยอีกเช่นเคยนะครับ ตามรูปแบบสไตล์ของพ่อพราหมณ์นี่แหละ พ่อพราหมณ์ไป ดู ในโลกโซเชียล ตามสื่อหลักๆสื่อใหญ่ๆหนังสือ YouTube ของพวกเราก็ดี ก็ จะมาขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของ พระท่านตัดคอ <laughs> ตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ที่ท่านบอกว่าตามข่าวท่านบอกว่าใช้เครื่องกิโยตินนะตัดคอ ซึ่ง จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย เป็นความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์คนเดียวนะ จะผิดจะถูกก็ พ่อพราหมณ์ก็น้อมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเป็นการแสดงความคิดเห็นเฉยๆนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถ้าตามหลักแล้วเนี่ย ถ้าความตามความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์นะ ด้วยองค์ประกอบ ของ โลกณปัจจุบันนี้ก็ดี ด้วย วิบากกรรม ในภพภูมิแห่งโลกวิญญาณ คือภพภูมิหลังความตายก็ดี พ่อพราหมณ์คิดว่าไม่ว่าจะใครก็ตามในยุคนี้นะ ไม่ควรที่จะกระทำสิ่งนั้นเลย นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้นี่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเคยห้ามไว้แล้ว ในสมัยนั้นในกาลครั้งหนึ่งเนี่ยก็มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นฤาษีมาก่อน ท่านเป็นฤาษีแล้วท่านได้ฌานสมาบัติใช่ไหมล่ะในเมื่อครั้งพุทธกาล พอได้ฌานสมาบัติก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าท่านให้โอวาทให้วิปัสสนาญาณไป คำว่าวิปัสสนาญาณก็คือนี่แหละให้อริยสัจสี่ ให้การรู้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการบรรลุธรรมนั่นแหละนะครับ ให้เห็นพระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตา พระพุทธเจ้าท่านสอนใช่ไหม ส่วนมากท่านจะสอนอริยสัจสี่นี่แหละการบรรลุธรรม พอสอนไปปุ๊บก็ปรากฏว่า ครูบาอาจารย์พระที่ท่าน บวชทั้งหมดเนี่ยท่านเป็นฤาษีมาก่อนใช่ไหมท่านได้ฌานสมาบัติอยู่แล้ว ท่านก็พากันไป ทำความเพียร ประมาณ60รูป พอไปทำความเพียรก็ปรากฏว่าทำความเพียรทำไปทำมาทำมาทำไปทำไปทำมาก็ปรากฏว่า พิจารณาแล้วมันเห็นความเป็นจริง ตามข้ออรรถข้อธรรมอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอน รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ รู้แจ้งแทงตลอดในเรื่องของ ร่างกายสังขารขันธ์ห้าที่มาอาศัยอยู่ ว่ามันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ โอ้ยทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลไม่รู้จะพูดอย่างไรนะ อันนี้พูดตามท่านที่ท่านบรรลุธรรมนะ ก็ปรากฏว่าท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายแล้วท่านก็บรรลุธรรม บรรลุธรรมแล้วก็เกิดนิพพิทาญาณ บรรลุอรหันต์ด้วยก็คือหมดกิเลสแล้ว พอหมดกิเลสก็ปรากฏว่าเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในร่างกายเบื่อหน่ายในสังขารเบื่อหน่ายในชีวิตไม่อยากที่จะอยู่แล้วในชีวิตนี้ ท่านก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายแต่ท่านบรรลุธรรมนะบรรลุพระอรหันต์ ก็ปรากฏว่าท่านก็ไป จ้างวานให้กับคนตัดฟืนนั่นแหละคนหาของป่าในสมัยนั้นเนี่ย บอกความประสงค์ บอกว่าเรานี่ไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว ท่านก็ตกลงกันทั้งหมดนะ เราทั้งหมดเองก็ ไม่อยากจะคล้องแวะอยู่กับโลกนี้แล้วอยากจะขอไปพระนิพพานแล้วแหละ เราเบื่อร่างกายนี้เต็มที ขอ ไหว้วานให้เธอทั้งหลายเนี่ย ช่วย ประหารพวกฉันหน่อย อาจจะด้วยวิธีใดก็ตาม หลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงปู่ครูบาอาจารย์สมัยนั้นนะท่านก็ ฉันก็ไม่มี อะไรจะให้ ฉันขอเอา เนี่ยเอาบาตรเอาจีวร ของ ฉันทั้งหมดเนี่ย ให้เป็นค่าจ้างท่านว่าอย่างนั้นนะ ก็ปรากฏว่า ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลต้นกรรมอะไร มาตั้งแต่กาลก่อนเหมือนกัน ไม่รู้ด้วยเหตุผลต้นกรรมใดๆที่ ท่านจะต้องมาไหว้วานว่าจ้างบุคคลคนนี้ <laughs> ให้ฆ่าท่าน ท่านบรรลุธรรมนะเป็นพระอรหันต์นะ แต่ท่านอาจจะมีกรรมที่เนื่องกันมาตั้งแต่กาลก่อนด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าชายผู้นั้นก็ รับคำขอแล้วก็รับค่าจ้าง ก็ปรากฏว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่หลวงปู่ที่ท่านบรรลุธรรม ก็ตายหมด นะครับ พอตายหมดก็คือจ้างเขาฆ่านั่นนะ <laughs> พอตายหมดก็ปรากฏว่า ความรู้ถึงพระพุทธเจ้า พอความรู้ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติไว้ ว่าต่อไปเนี้ย ห้ามพระภิกษุสงฆ์ที่บวชมาในพระพุทธศาสนา ฆ่าตัวเองเป็นอันเด็ดขาด ถ้าฆ่าตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านปรับ อาบัติมีความผิด ก็ถ้าฆ่าตัวเองก็เป็นอัตตวินิบาตกรรมใช่ไหมล่ะ มันไม่เป็นผลดี นับตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมี พระพุทธดำรัส ตรัสห้ามพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ฆ่าตัวเองตายท่านบอกว่าบรรลุธรรมแล้วก็บรรลุสิบรรลุธรรมก็ควรจะอยู่สงเคราะห์โลก บรรลุธรรมก็ควรจะใช้ชีวิตใช้ร่างกาย ที่ตัวเองมาอาศัยอยู่เนี่ย เพื่อไปเทศนา ธรรมเผยแพร่ธรรมสั่งสอน บรรดาผู้คนเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่เขายังไม่รู้เนี่ยให้รู้ตาม มันจะเกิดอานิสงส์เกิดบุญเกิดกุศล เกิดคุณงามความดี ใน ทุกๆมิติใช่ไหมล่ะ ก็ปรากฏว่านับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ท่านก็เลย ไม่มีใครที่จะฆ่าตัวตายอีกเลย หมายถึงฆ่าเองเนี่ยฆ่าตัวตายเองเนี่ยไม่มีก็มาถึงปัจจุบัน แต่ณปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าก็มี ก็พ่อพระพูดตามข่าวนะ ก็มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งใช่ไหม ท่านก็ ดูตามข่าวท่านบอกว่าท่านเตรียมการ เกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้วล่ะมา5 ปีแล้วล่ะ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลายที่ อยู่ใกล้ท่านก็ต่างก็ทราบความนั้นดี นะ ไม่รู้ท่านไปมีความเชื่อฝังใจมาจากไหนก็ไม่รู้ หรือท่านอาจจะมีความเชื่อฝังใจว่าในครั้ง สมัย พุทธกาลเนิ่นนานมาแล้วเนี่ยจะมีพระโพธิสัตว์ เจ้าเนี่ย คือใน ครั้งหนึ่งที่เด่นๆที่สุดก็คือเรื่องของพระศรีอรินี่แหละใช่ไหม พระศรีอริท่านเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสังฆจักร แล้วท่านไป พบพระพุทธเจ้านามว่า พระสิริมิตรพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านได้ฟังธรรมหมดยัง ไม่กี่คำเลย ก็ปรากฏว่า ท่านก็ห้ามพระพุทธเจ้าไว้เพราะด้วยซาบซึ้งในรสพระธรรม แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะถวายบูชาคุณพระพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านก็เลย ตัดเศียรตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ตั้งความปรารถนาพระโพธิญาณนั่นนะ ในสมัยนั้น ก็ ทั้งสองกรณีนี้ ครั้งแรกเนี่ยพระเจ้าสังฆจักร ตัดถวาย พระสิริมิตรพุทธเจ้าเนี่ย เป็นด้วยความศรัทธาอย่างลึกซึ้งความศรัทธาอย่างถ่องแท้ แล้วท่านคงได้ฤทธิ์ได้อภิญญาด้วยแหละเพราะท่านเป็นพระเจ้าจักรพรรดิใช่ไหมล่ะ ก็อธิษฐานให้เล็บคมดังแสงดาบ <laughs> เด็ดพระศอเด็ดแล้วก็ตั้งความปรารถนา ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ได้ เข้าสู่พระนิพพานก่อนข้าพระบาทเถิด ด้วยเดชแห่งการบูชานี้ ขอข้าพระพุทธเจ้า ได้สำเร็จในสร้อยสันเพชรชุดายาน ประกาศพระศาสนาเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตเถิด ก็ปรากฏว่าพอท่าน ตั้งความปรารถนาแล้วท่านก็สิ้นใจนะ ไอ้นี่คือเล่าตาม ประวัติของอนาคตพุทธวงศ์นะ พระ รูปที่ท่านตัดคอเนี่ยท่านอาจจะไป ฝังใจอ่ะอาจจะฝังใจแล้วก็อาจจะเกิดความ อยากจะทำอย่างที่พระเจ้าสังฆจักรท่านได้ทำมั่ง แต่ในยุคนั้นยุคนี้มันต่างกัน ยุคนี้สมัยหมายถึงว่าองค์สมเด็จพ่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วถูกต้องไหม แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านก็ห้ามไว้แล้ว ห้ามว่าพระภิกษุสงฆ์ห้ามฆ่าตัวเองตาย ถ้าฆ่าตัวเองแล้วท่านจะปรับโทษ เนี่ย ทีนี้พอเป็นดังนี้ปุ๊บเหตุการณ์มันต่างกันไงใช่ไหม สมัยนั้นพระเจ้าสังฆจักรเวลาตายไปก็ไปสวรรค์ชั้นดุสิต นะพอพระพุทธเจ้าท่านก็ ยังทรงพระชนชีพอยู่ด้วย อย่างเงี้ย ส่วนมากพุทธภูมิก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> อย่างพระรามท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้าได้อย่างเลิศอย่างประเสริฐใช่ไหม ท่านก็เอาผ้าชุบน้ำมันนี่แหละใช่ไหม เอาผ้าชุบน้ำมัน ก็ สมัยนั้น รู้สึกจะเป็นสมัยองค์สมเด็จพระพุทธกัสสปหรือเปล่านะ ท่านก็เอาผ้าชุบน้ำมันน่ะแล้วก็เผาตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย ก็ต่างกันเห็นไหม คือ ความศรัทธามันมาเต็มที่แล้วนะไม่อะไรอาวรณ์ในชีวิตแล้วนะ เป็นการ ทำปรมัตถบารมีถวายชีวิตเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะ ครับ แต่มาในยุคนี้ คือพระพุทธเจ้าท่านได้ห้ามไว้แล้วแต่ถ้าท่านไปทำเนี่ย มันมีความผิด ข้อที่หนึ่งก็คืออัตตวินิบาตกรรมคือการฆ่าตัวเอง การฆ่าตัวเองเนี่ย คือตาย ก่อนอายุไข บรรดาบุคคลที่ตายก่อนอายุไขทั้งสัตว์ ทั้ง มนุษย์ จะไป เสวย ผลบุญผลบาปใน สัมปรายภพเนี่ยคือโลกหลังความตายนี่ไม่ได้ จะต้องกลายเป็นสัมภเวสีจริงๆ <laughs> เรื่องนี้ก็ที่อย่างที่ ท่านหมอปลาพูดท่านก็พูดถูกตรงที่ว่าท่านตายแล้วท่านกลายเป็นสัมภเวสีนี่เรื่องจริง เพราะบุคคลที่ตายก่อนอายุไข จะ ไม่ว่าจะกรณีใดๆไม่ว่าจะทำบุญสร้างกุศลมาขนาดไหนก็ไม่สามารถไปเป็นเทพบุตรเป็นนางฟ้าได้ จะต้องกลายเป็นสัมภเวสีก่อน อยู่กลายเป็นสัมภเวสีจนกว่าจะหมดอายุไขของตัวท่านเอง สมมติบุคคลคนนั้นฆ่าตัวตายอายุ65ปี แต่อายุไขของท่านจริงๆคือ80ปี ท่านจะต้องกลายเป็นสัมภเวสีไปก่อน15ปี จนกว่าถึงอายุไขของท่าน แล้วท่านจึงจะได้ไปเป็นเทพบุตร อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เรื่องในกรณี นี้เนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ มันผิดนะจริงๆนะมันเป็นเรื่องราวที่มันผิด แล้วการ ความเชื่อหรือว่าเลียนแบบแบบนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอน นะ พระพุทธเจ้าท่านมีแต่สั่งห้าม นะ แล้วรู้สึกว่าในข่าวเนี่ย รู้สึกว่า ท่านเองก็ คือด้วยความเชื่อที่ผิดนี่พ่อพราหมณ์พูดตามข่าวนะด้วยความเชื่อที่มันฝังใจด้วยความเชื่อที่มันผิดเดี๋ยวพูดเป็นประเด็นก่อน ท่านเองก็เห็นชาวบ้านชาวช่องหรือว่านักข่าวก็บอกว่า ท่านมักจะตัดคอไก่นี่ คือตัดคอไก่เนี่ย คือมันผิดศีลเนี่ย เข้าใจปะ ผิดศีลข้อที่1อยู่แล้วศีลข้อปาณาติบาตแม้แต่ศีลของฆราวาสแต่ศีลของพระนี่ละเอียดกว่าศีลฆราวาสเยอะตั้ง227ข้อใช่ไหม มีในข้อห้ามอยู่แล้ว แล้วก็ปรากฏว่าท่านตัดคอไก่ฟังตามข่าวท่านบอกว่า ตัดคอไก่เพื่อปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระเพื่อให้เขาถึงซึ่งพระนิพพาน พ่อพราหมณ์ก็งงนะฟังตามข่าว จริงๆมันเป็นไปไม่ได้เลย หนึ่ง ผู้กระทำคือการตัดคอไก่เนี่ยมัน ผิดศีลเลยแล้วโดยเฉพาะศีลของพระเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอน นะครับแต่ท่านไปกระทำ พอไปกระทำก็ปรากฏว่าตัวท่านเองก็ผิดศีล สอง ชีวิตทุกชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์ใดๆก็ตาม เขาก็มีดวงจิตเป็นของตัวเอง เขาก็รักชีวิตเป็นของตัวเอง เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลายไม่มีใครเราที่อยากจะตาย ถูกต้องไหม แต่อยู่ดีๆมีใครก็ไม่รู้ว่ามาตัดคอเขาอะท่านคิดว่าดวงจิตนั้นน่ะเขาจะยินดีไหมล่ะ เขาก็ไม่ยินดี พอเขาไม่ยินดีก็เขาอาจจะเกิดการผูกอาฆาตพยาบาท กันเสียด้วยซ้ำไปเห็นไหม เป็นการจองเวรจองกรรมกันไปเสียด้วยซ้ำไป อาจจะด้วยเหตุผลต้นกรรมนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ท่านไปตัดคอไก่ตัดคอไก่มักจะตัดคอไก่ พอตัดคอไก่แล้วก็คิดว่าปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระเนี่ยไม่รู้ไปเอาความคิดอย่างนี้มาจากไหนมันเป็นความคิดที่ผิดไง ก็ด้วยเหตุผลต้นกรรมนี้ด้วยหรือเปล่าท่านจึงได้มาตัดคอตัวเองนะเนี่ยนะ แต่ตอนนี้การ ตัดคอตัวเองณตรงจุดนี้ เห็นในข่าวบอกว่า ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อตั้งความปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า <laughs> ท่านทำด้วยความศรัทธาในหัวใจก็จริงพ่อพราหมณ์เชื่อ ว่าท่านทำด้วยความศรัทธาในหัวใจของท่านก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ท่านก็ต้องรับผลแห่งการกระทำนั้นไปก่อน ในภพชาตินี้ถูกต้องไหม ในภพชาตินี้ท่านก็ต้องกลายไปเป็นสัมภเวสีก่อน สัมภเวสีนี่ไม่ใช่สบายนะ สัมภเวสีนี่ต้อง คือก็อยู่ในบริเวณที่ตนเองตายนั่นแหละส่วนมากนะ ไปได้ไม่ไกลหรอก <laughs> แล้วก็หิวโหย สัมภเวสีก็คือดวงจิตของมนุษย์นี่แหละ หมายถึงออกจากร่างมนุษย์เนี่ย แต่ดวงจิตดวงนั้นไม่มีวันตายไง พอตัวตายแต่ดวงจิตไม่ตาย ดวงจิตก็เลยกลายไปเป็นสัมภเวสี ความรู้สึกมันมีเหมือนตอนที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละหิวที่เนี่ยสัมภเวสีนี่หิวนะ หิวกระหายผอมโซ เนี่ยนะ เดินบางทีก็ร้องห่มร้องไห้ ซูบซีบ หิวโซอ่ะ หาคนนั้นทีหาคนนี้ที แต่มนุษย์นี่มองไม่เห็นไง มนุษย์อย่างเราๆนี่พ่อพราหมณ์ด้วยมองไม่เห็นแต่พ่อพราหมณ์รู้พูดมาจาก คำสอนของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อนะ ยกเว้นแต่ว่า ญาติจะทำบุญอุทิศเฉพาะเจาะจงให้ บุญที่สัมภเวสีต้องการที่สุดก็คือ บุญเกี่ยวกับถวายภัตตาหารพระนี่แหละ ถวายข้าวปลาอาหารพระนั่นแหละพูดง่ายๆนะและอุทิศเจาะจงให้แก่เขา แล้วเขาจะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั้นคือเขากินได้ <laughs> หมายถึงเขาอิ่ม ร่างกายเขาจะมีความอิ่มเอิบผุดพอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่กรณีอย่างนี้นี่ มันไม่ควรที่จะกระทำ นะครับ ไม่ควรจะกระทำแล้วก็ คนเราถ้ามันเชื่อฝังใจมากๆฝังใจมากๆอะไรมากๆแล้วก็มันอาจจะผิดอาจจะเพี้ยนไปจาก สิ่งที่เราคาดหวังได้ นะครับการฆ่าตัวตายนี่ก็ไม่ควรที่จะฆ่าตัวตายหรอก ไม่ว่าจะชีวิตใครก็ตามเถอะต่อให้มันเจอปัญหาใดๆมันเข้ามาในชีวิตทุกชีวิตก็ควรที่จะมีสติ พิจารณา ไตร่ตรองดูถึงเหตุผลต้นกรรม ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น สิ่งใดๆที่มันจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นวิบากของเราคือมันเป็นผลแห่งการกระทำของทุกชีวิตนี่แหละอันนี้พูดถึงเรื่องส่วนตัวก่อนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆก็ดีพ่อพราหมณ์ก็ดีทุกชีวิตทุกดวงจิตนั่นแหละนะครับก็ไม่ควรที่จะ กระทำเช่นนี้ ในทุกๆกรณีเพราะมันจะลำบาก ถ้าเกิดว่าใครไปกระทำเรื่องแบบนี้เข้าเนี่ยไปเป็นสัมภเวสีเนี่ยมัน ทุกข์ลำบากยากกว่าเป็นมนุษย์อีก เป็น หลายร้อยหลายพันหลายหมื่นแสนเท่านะ มันทุกข์ มนุษย์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ยังทำความดีได้ใช่ไหมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้าง อะไรยังสวดมนต์ยังภาวนายังอะไรได้ ยังมีโอกาสที่จะเอาดีได้ ถึงแม้ว่าเราไม่อยากอยู่กับโลกใบนี้เหมือนพ่อพราหมณ์ก็ตามพ่อพราหมณ์ก็ไม่เคยอยากอยู่กับโลกใบนี้แต่มันจำเป็นต้องอยู่ เพราะโลกหลังความตายมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด ตายแล้วมันไม่ได้จบกันตายแล้วมันตายแต่ร่างกายแต่ดวงจิตไม่มีวันตายดวงจิตเป็นอมตะ ดวงจิตจะต้องไปเสวยภพภูมิ โลกหลังความตายอีก มากมาย ดังนั้นการฆ่าตัวตายเนี่ย ไม่ใช่เป็นหนทางในการ แก้ปัญหา เลยไม่แต่สักนิดเดียว แต่อย่างเรื่องพระคุณเจ้าที่ท่านทำกิโยตินเนี่ยพ่อพราหมณ์คิดว่าในใจของท่านน่ะ ท่านอาจจะทำด้วยความศรัทธาจริงๆนั่นแหละศรัทธาคือเชื่อ เช่นนั้นเชื่อว่าทำเช่นนี้แล้วจะได้รับผล ดังที่ตัวเองตั้งใจหวังไว้ ผลท่านอาจจะได้รับในอนาคตการนั่นแหละตามที่ท่านปรารถนา เช่นในข่าวท่านบอกว่า ท่าน ตัดหัวถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อในภายภาคหน้า อนาคตการท่านจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ความปรารถนานี้มันก็ได้จริงๆนั่นแหละแต่ว่า มันไม่ควรที่จะกระทำเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระต่างเวลาใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสั่งห้ามไว้แล้วด้วยนะครับมันก็เลยไม่ควรที่จะ ทำในทุกๆกรณี นะครับเพราะว่าเรื่อง ของการ กระทำเช่นนี้เนี่ยมัน คือมันไม่ควรที่จะ คิดและที่จะกระทำ นะไม่ว่าจะด้วยเหตุใดๆก็ตาม นะครับ แล้วก็ญาติโยมบุคคลผู้เชื่อ ถือตามอะไรตามเนี่ยบางทีก็มันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเพราะพามว่านะ ถ้าว่ามันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบแล้วนี่มันจะ เห็นไหมมันก็จะผิดก็จะเพี้ยนกันไปใหญ่ นะครับ สำหรับตัวพ่อพราหมณ์เองก็ อย่างพี่น้องเราหนอพุทธภูมินี่ก็ส่วนมากก็ ผ่านมาทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ผ่านเรื่องเหล่านี้มาทั้งนั้นแหละ นะครับเพียงแต่อาจจะทำไม่เหมือนกัน บางท่านก็ตัดศีรษะบางท่านก็ถวายชีวิตบางท่านก็ จุดไฟเผาตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชายังไงก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากความศรัทธา ของแต่ละคนแต่ก็ควรศรัทธาอย่างถูกต้องศรัทธาอย่างมีสติ ศรัทธาถ้าศรัทธาจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกให้ปฏิบัติบูชา จะเป็นใครก็ตามนะ จะเป็น พระคุณเจ้าจะเป็นญาติโยมพุทธบริษัทนะ ถ้าอยากที่จะบูชาคุณของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยนี่ปฏิบัติสิ ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลที่ปฏิบัติให้ได้บรรลุธรรม อย่างน้อยก็พระโสดาปัตติผลขึ้นไปใช่ไหม ถ้าได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วก็สามารถปิดกั้นอบายภูมิได้แน่นอน จะไม่ต้องไปตกอยู่ในอบายภูมิ อย่างแน่นอน ที่ตัวไปพระนิพพานอย่างเดียว นะครับ สูงสุดก็คือปฏิบัติให้ถึงซึ่งพระนิพพานนั่นแหละ นี่คือเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งที่เป็นอดีตที่เป็นปัจจุบันที่เป็นอนาคตเนี่ย ทรงมีพุทธประสงค์ นะครับ พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยมีเพียงสิ่งเดียว นั่นคือต้องการให้พุทธบริษัทและเวไนยสัตว์ทั้งหลาย บรรลุธรรม นะ ท่านเนี่ยบำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้หวัง ในลาภยศชื่อเสียงสรรเสริญแก้วแหวนเงินทองหรือสิ่งใดๆ ในโลกนี้เลยแม้แต่สักนิดเดียวท่านปรารถนาให้ สาวกพุทธบริษัทของท่านบรรลุธรรม นั่นคือสูงสุดก็คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร แล้วก็เข้าสู่พระนิพพานในที่สุด นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลก ร่วมวัฏฏะสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลาย ตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ